วันนี้ทำอะไรกินครับ
นี่ทำแกงไตปลาค่ะ ก็พ่อหมูเทศทำอะไรนะ
ออมเพีย
อ่อมเพี้ยนี่เมนูโปรดของพ่อทั้งสองอย่างเลยนะ
ออมเพีย โอ้เสื้อสวยนะครับ
<laughs>
ยังไงครับนี่
ออมเพียออมเพีย้
โอ
คนดังอีหลีด้วยนี่
นะ ของแท้เลยเผาปลาครับติเผาปลาแล้วก็ย่างปลาทูนะ
เผาปลาอะไรคะ
เผาปลาคอปลาคอนี่
โอ้ไปเบิ่งปลาคอ
ไปเบิ่งของพ่อ
สามเธอบ่ สามของเธอบ่ บอ อ้าหาเองใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห
แม่เฮ็ดแจ่วนั่นล่ะ เอิ้นว่าน้ำพริกติ
เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาเผา
น้ำจิ้มปลาเผาปลาข้อ หยิบปลาคอไง รักเถือ
อันโลนึงอ่ะเนี่ย
ฮะ
ประมาณโลครึ่ง
โอ้โห
นี่หักหามาจากสาเลยครับ
ปลาหมูเทคือประมาณแบบนี้เนาะ ใส่เกลือปลาข้อแบบสดๆนะครับเป็นไงโอเค
อ้าว
ปลาเจียวกับเบตาเซียบ
เห็นเป็นทางหนู
พี่น้อง
มา
แม่ทำอะไรคะแม่
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ย่างปลาทูค่ะ
นี่อันนี้จะย่างปลาทูอันนี้ก็จะเผาปลาข้อนะคะ
อยู่ใต้ผสมกันนะคะวันนี้
จริง จริง อีสานใต้เนาะ
ว่าถ้าผักยูบนี่มันกระสูง
ใส่ผักอะไรบ้างคะ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลือดบ่ครับนี่
ผักอีเลิศผักบูรพา
โอ้โห
ใบกะเพรา ตะไคร้กระเทียม
ไง
ไปที่เด็ดไป
นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วป่ะ
ไก่เราเด่นวันนี้ปวดขึ้นใส่ปรุงนี่ก็แล้วเลย
อันลูกเคยเนาะ
ท้ายกล้องไว้ลูกพ่อเฒ่า
ว่าเขา
เผาปลาครับ
เคยดีเด่นนะ
นี่
ค่ะแบบสำเร็จรูป
นี่
นี่แบบนี้นะคะหนูใช้ยี่ห้อนี้นะไม่เข้านะคะ
จริงๆไม่มี สปอนเซอร์ไม่เข้า
หนูซื้อเองนะเนี่ย
ใช่ยังครับ
ใส่น้ำสำเร็จรูปแล้วนะคะก็จะใส่หน่อไม้นะคะ นี่นะคะมะเขือถั่วฝักยาวแล้วก็ใบมะกรูดให้มัน สุกไปก่อน
นั่งกับที่พ่อ
ใช่ ประมาณนี้พอ
ใส่
สุก
เนิ่มๆสักหน่อยก่อน
ต้องกุ๊กแท้มาทำให้แล้ว
ใช่ ไง
น่าใช่ไหม
เฮ้ย
นัวเลย
ให้ผมชุดแซ่บเลย
แค่ถือผานเฉยๆก็อร่อยแล้ว
นี่ ยอมันลงไปพี่น้อง
แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้มันเดือด
อันนี้ปลาทูเราก็เผามาแบบหอมๆอ่ะ
เงี้ย อาจจะหัวเดือด
พ่อเฒ่าเผาปลาให้
ปลาเผาเผาปลาให้กินพี่น้องเอ้ย โอ้โห
ของแท้ของแท้ครับ
วาสนามูเทพี่น้อง
อ๋อมึง นี่ก็เห็น
พี่เหลือ
เฮ็ดได้สิพูดกันเอาอยู่บ่จานน่ะไอ้บอก
มา
นี่นะครับ
บ่ยากเลยดองเจ้าล่างเอายังอยู่บ่
เจล เจลไม่หยา อันนี้แม่ไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยเนาะ
มาใส่ครับมาใส่
ไปแล้วครับพี่น้อง
ตาลองแล้วกัน
โอ้
อื
หนักขนาด
ม
เข้มก็หวานตัวเลย
มันดองน้ำปลา
อย่าไปยังพอได้ครับกินจ้องกินแกงในปลามันของแท้ของแท้ อืม
เป็นไง
ขอหาพัดลมก่อน
อือหือ อืมไอการมือแอมสุดยอดเลยเห็นขายปะ
ยอด
ตกกระโหลกกันแดดอยู่
ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปะแป้งคุณยายค่ะ คือขันคือขนาดเนาะ
ขันเงินขันทอง
เงินขันทองได้นี่เนาะ
ปะแป้งนะคะ เอาที่วันสงกรานต์ค่ะ มีมิกกี้เมาส์
ห้ามล้างออกนะครับ
ห้ามล้างออกนะไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอ่ะไม่พูดไม่ได้ค่าตัวนะสงกรานต์ค่ะแม่
ดีใจดีใจดีใจ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่สูงเลยเย
เออ็เออ
น อยู่อยู่เย็น
ปะแป้งก่อนแล้วยังให้พรให้พรผู้แกนด้วย
โอ้โห
แม่ต้องทำสวยๆนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ห้ามแกล้งแม่แบบนี้นะ
โอเคโอเคต้องมีข้าวด้วยนะ
ไม่สวยไม่ให้พรนะคะลูก
โอเคโอ้ยกลัวไม่สวย
สวย
เนี่ย
มามา
ให้ยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธ
สาธุรอเลี้ยงมักเจิดเด้อ
ุ สาธุ
ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆจ้า
สาธุ
ให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเฮงๆทุกปีทุกวันนะแม่
ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงเก่งๆปังๆด้วยจ้า
สาธุค่ะ ค่ะขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้พ่อเลิกเหล้าเลิกบุหรี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนี่จังเลย
มีความสุขมากๆทุกวันเนอะสาธุค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ให้แม่สวยทุกวันสวยทุกคืนร่ำร่ำรวยรวยลดขี้เหนียวลงนิดนึงพักผ่อนบ้าง
สาธุลูก สา
สาธุมาหูที่สาม อะไรอ่ะโอ้ยบายบายอยู่แล้วเนี่ย